ตอนนี้ก็ วันนี้อย่างวันนี้แชร์เรื่องของความรู้เดิมๆของอาจารย์เดิมๆว่าไอ้อารยธรรมเขมรอะไรพวกนี้ศิลปะแบบเขมร แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าภูมิใจดีๆก็คือ มีการเขียนตำรากันใหม่แล้วนะว่าเขมรไม่เคยมีประเทศเนี่ยแค่นี้ก็จบแล้ว ใช่เพราะปัญหากษัตริย์มันไม่เจอ แล้วมันไม่เคยในแผนที่โลกไม่มีชาติไหนรับรองมีประเทศเขมรบ้าง ไม่มี เขมรโบราณเขาไม่มีนั่น นักประวัติศาสตร์ชาติไทยบอกว่าประเทศสยามมันไม่มีจนเนี่ยผมบอกว่าให้มึงไปดูนู่น เอกสารบันทึกจีนโบราณน่ะมีคนเริ่มเข้าไปค้นและเจอจริงเลยเสียงเสียมเสียงหลอกตกนั่นน่ะ นั่นแหละ ประเทศสยามนักประวัติศาสตร์ทั้งทั้งบ้านเราเลยบอกไม่เคยมีสมัยก่อนมันเป็นอาณาจักรแต่อาณาจักรมันแปลว่าเมือง ต่างคนต่างอยู่ อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ถ้ามันไม่มีหัวหน้าคือมันถ้ามันไม่มีกษัตริย์เนี่ย มันตีกันตายห่านะพระนางจามเทวีจะขึ้นไปทางหริภุญชัยเนี่ยโดนตีตายตั้งแต่ออกจากลพบุรีก็ตีโดนตีตายแล้วนะ จะเอาเสบียงเอาอะไรที่ไหนไปกินนะคนยกคนไปห้าพัน เวลาเขาไปขยายเมืองไปใหม่เนี่ยก็ไปขยายเมืองเห็นไหมอาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรแปลว่าเมืองไม่ใช่ขยายไปแล้วไปเป็นกษัตริย์แล้วเจ้าของที่เขาคุมพื้นที่เดิมอยู่อาณาจักรเดิม ที่เขาอยู่ใกล้ๆเขาไม่เล่นงานคุณตายห่า ถูกไหมถ้ามันต่างคนต่างเป็นประเทศถ้าอาณาจักรแปลว่าประเทศนะ ตีกันตายห่าแย่งพื้นที่กันตายห่ามันจะลุกเข้ามาทำไมนะแต่นี่เขาเป็นพวกกันไงอ่ะมาขยายไปก็ไปอยู่ตรงนู้นไปลุกไปอยู่ตรงนู้นไปไปอยู่ตรงนั้นไป ทุกคนก็เป็นญาติพี่น้องกันหมด อาณาจักรแปลว่าเมือง เออ แต่ว่ามันมีกษัตริย์อยู่ไงสยามเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรอีกทีนึง ไม่มีไม่มีเป็นไปไม่ได้นะมึงมึงค้นไม่ถึงเองนะความรู้มึงไม่พอแล้วมึงก็เที่ยวไปสรุป เนี่ยนักประวัติศาสตร์บ้านเรามันเป็นอย่างนี้กันทั้งหมด แต่ก็มันมีตำราเขียนใหม่แล้วไงว่าเขมรไม่มีประเทศ ไม่เคยอยู่ในแผนที่โลกตามที่ผมเคยต่อล้อต่อเถียงมาตลอดเป็นสิบสิบปีแม่งไม่มีประเทศ ไม่มีกษัตริย์กษัตริย์ชื่ออะไร ไม่มี มีตาต๊อกแอมไม่ตาต๊อกแอมมันเป็นเจ้าเมืองกบฏ กบฏทาสในเมืองพระนครไล่พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าหรือพระเจ้าอู่ทองออกมาได้ นั่นแหละมีกบฏเจ้าเมืองกบฏแต่อยู่ได้สองปี พอกรุงศรีตั้งตั้งเมืองหลวงใหม่ก็บุกเข้าไปตีคืนมัน ก็แค่นั้นเองนะ นอกนั้นอะไรพญาละแวกเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ใช่เลยมันพวกสยามทั้งนั้น มึงก็ผูกเรื่องกันเละเทะไปหมด นั่นแหละเริ่มมาแล้วผมดีใจมันเริ่มเข้าไปในตำราผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเริ่มมองเห็นนะคนที่มีความรู้นักประวัติศาสตร์ที่เขียนตำราเริ่มเข้าใจสิ่งที่ผมพูดแล้วว่าเออมันไม่มีกษัตริย์ เมื่อไม่มีกษัตริย์ไม่มีประเทศมันจะมีอารยธรรมเขมรได้ไง ถูกไหม มันมาจากไหนอ่ะ กษัตริย์ไม่มีประเทศไม่มี เออ เหมือนชนเผ่าซาไกเนี่ยเป็นอารยธรรมซาไก หรือเป็นอารยธรรมตองเหลือง ทำไมอ่ะมันสร้างบ้านมันไงมันเอาต้นกล้วยมามามาทำหลังคามันอ่ะพอต้นกล้วยเหลืองอ่ะ แล้วมันเป็นอารย มันใช่เหรอ มันก็ทำได้แค่นั้นอ่ะมันเป็นคนป่าอะไรเงี้ยเป็นพวกคนป่าเพราะว่าทำตามวิถีของเขาแต่การสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยมันจะต้องมีอำนาจมีบารมีมีทุนทรัพย์มีเงินมีกำลังพล เขมรมีเหรอประเทศยังไม่มีเลยกษัตริย์อยู่ไหนอ่ะไม่มี และไอ้บกตงบกตอะไรนั่นน่ะ มึงจะเอาไปรบกับใครรบกับสิงโตอย่างเดียว มีกองทัพเขมรนะสมัยก่อน ไม่มีเห็นไหมมันไม่มีกษัตริย์เขมรชื่ออะไรขี่ช้างอะไรบ้างอะไรบ้างมีไหมไม่มี ไม่มีแล้วอยู่ๆมีอารยธรรมมึงบ้าป่ะเนี่ยนักประวัติศาสตร์ไทยนี่แม่งบ้านะผมบอกตรง เออมันบ้าไงไปโยนอารยธรรมสยามไม่ให้เขาหมดมีสยามจะเป็นกษัตริย์เท่านั้นนะไม่มีสยามเขมรนะไม่มีกษัตริย์น่ะสยามมันมีมึงค้นไม่เจอเอง มันผูกเรื่องก็ไม่เป็นปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมดจากข้อเท็จจริงไม่ได้เพราะมันขาดตัวเชื่อมไง แค่คำบอกว่าไม่มีประเทศเขมรในแผนที่โลกเนี่ยนี่ สุดยอดเลย ผมถือว่าคำพูดเนี้ยที่ผมพูดไปเนี่ยสุดยอดเลย ไม่มีไม่มีประเทศเขมรในแผนที่โลกเนี่ยจบแล้ว มันจะมาอ้างอารยธรรมมาอ้างวัฒนธรรมศิลปะอะไรมันจบแล้วมันไม่มี นะ จะมาอ้างกัมพูชากัมพูชามันเป็นประเทศเพิ่งเกิดใหม่มันจะไปเป็นอารยธรรมโบราณได้ไงล่ะ เออ นะจบจบเหมือนกันอ่ะแล้วใครสร้าง แล้วมึงว่าของคือใครมันก็เหลือสยามคนเดียวสยามเป็นกษัตริย์มีกษัตริย์อยู่ชื่อสุริยะอย่างเงี้ยมึงว่าเป็นเขมรหรือไง เออ ที่เราเข้าใจผิดกันมาตลอดนั่นแหละ เราคิดว่ามันเป็นกษัตริย์เขมรเราเข้าใจผิดเพราะอะไรเพราะเราไปเชื่อไอ้นักประวัติศาสตร์ไอ้พวกอวยอกกล้วยเขมรนั่นแหละ นะแยกไม่ได้ระหว่าง กัมพูชากับเขมร เป็นอารยธรรมเขมรโบราณไหนประเทศมันนะไหนกษัตริย์มันนะไม่มีเอาไม่มีแล้วมันจะมีอารยธรรมโผล่ขึ้นมาได้ไง นะ อ๋ออารยธรรมกัมพูชากัมพูชามันเพิ่งก่อตั้งประเทศไม่ถึงร้อยปีมีอารยธรรมเป็นพันปีได้ไง เออก็มันเป็นประเทศราชเก่าไม่มี ถ้ามันเป็นประเทศราชมันก็ต้องมีกษัตริย์ไหนกษัตริย์กัมพูชากับโบราณมีป่ะล่ะ ไม่มีเพราะกัมพูชามันมาจากอาณาจักรกัมพูชมันเป็นเมืองมันเป็นอาณาจักรอาณาจักรก็แปลว่าเมืองเป็นจังหวัดที่อยู่ภายใต้การปกครองของสยาม นะ ข้อสรุปตรงนี้ก็ง่ายๆเลยตอนที่ไปขึ้นเป็นประเทศใหม่อ่ะ ที่ฝรั่งเศสบีบให้เราอ่ะก่อตั้งประเทศกัมพูชานะรัชกาลที่ห้าพระราชทานฉัตรห้าชั้นนั่นแหละ ให้ในฐานะเจ้าเมืองตามราชประเพณีเดิมนะ ไม่ใช่พระราชทานให้เป็นกษัตริย์นะห้าชั้นเป็นแค่เจ้าเมือง เพราะเราโดนบีบจากฝรั่งเศสไงอีกเนี่ยตัวแสบมันก็ขนของ โบราณในนครวัดไปหมดไอ้เขมรพวกนี้ก็ช่วยขน ช่วยขนแล้วเดี๋ยวให้เป็นประเทศใหม่มันก็ได้เป็นประเทศและข้อเสียของเราก็คือเราไม่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องอย่างแท้จริงนะเราก็เลยเสียนู่นเสียนี่เสียปราสาทพระวิหารเสียนู่นเสียเนี่ยแล้วมันก็ตัดลุกขึ้นมาเสียเราก็เสียไปเรื่อยๆแล้วนักประวัติศาสตร์ก็เออก็ของมันของมันปราสาทพระวิหารก็ของมัน ไอ้นี่ก็ของมันอารยธรรมนี่ก็ของมันของมันของมัน มานี่แล้วสะดอกกอกธมแล้ว เดี๋ยวมาพระปรางสามยอดลพบุรี เห็นไหมมันยังท้าตีท้าต่อยเราไปเอาของมันมาแก้ตัวไหม เราไปปล้นมันมาตอนไหนเราขับไล่มันไปตอนไหนมันเป็นทาสอยู่เลยเขมรนะ นะ มันก็มาเคมมวยเคมสงกรานต์ โจรชนำขโมยจ้องขโมย นะ ขโมยอารยธรรมสยามแล้วมันก็ว่าเราเป็นหัวขโมยกูไปขโมยมึงตรงไหนวะ หาเรื่องนะ ก็อยากให้ลบและตีคืนแม่งทั้งประเทศนะตีกลับคืนมาแล้วเดี๋ยวค่อยสร้างความชอบธรรม แล้วเดี๋ยวเอาสมชายไปยืนยันว่ามันเป็นอารยธรรมปราสาทนั้นน่ะมันเป็นของเราไปตอกหน้าไอ้ฝรั่งเศส ไปแสดงให้ศาลโลกเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว สยามเป็นเจ้าของอารยธรรมที่แท้จริงบรรพบุรุษเขาสร้างไว้เอาแล้วมึงรู้ได้ไงก็นำพิสูจน์ได้ไงก็เอาสิ ตีแม่งสักยกหนึ่งเป็นไงใช่ไหม ยึดเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลย นะทั้งลาวทั้งกัมพูชาเนี่ยก็ของสยามทั้งนั้น ผมบอกแล้วสยามมีพันเมืองไงตั้งแต่ฟิลิปปินส์จดอินเดียนำพิสูจน์ได้หมดแล้วนะ คนอย่างผมนะถ้าไม่รู้จริงก็ผมไม่พูดหรอกนำพิสูจน์ไม่ได้ผมไม่พูดหรอกนะ ถึงบอกเพื่อนโชคดีที่ได้ฟังผมนะอย่างน้อย ถ้าคุณไปต่อยอดหรือไปอ่านประวัติศาสตร์อะไรเนี่ยมันจะเชื่อมโยงได้เลยเอาเฮ้ย ก็จริงนี่หว่าเออจริงอย่างที่สมชายพูดนั่นแหละ แต่ที่สำคัญผมถึงบอกไง ผมถือหลักฐาน ข้อเท็จจริงไว้เต็มเลยเต็มพื้นที่เลยนำพิสูจน์ได้เต็มพื้นที่ว่าคนสยามไปสร้างไว้มีคำอธิบายโดยเขาสร้างอะไรก่อนยังไง นะหินแต่ละก้อนมันมาไง คุณเริ่มตั้งแต่หินก้อนแรกเลยนะ ก้อนแรกที่วางฐานเลยนะเออเดี๋ยวผมจะไปนำพิสูจน์ให้ เราไม่ต้องกลัวหรอกในอนาคตเนี่ยอารยธรรมกำแพงเนี่ยมันของสยามอยู่แล้วอินเดียไม่มีกษัตริย์นะอินเดียมีแต่ราชาขี่ช้างเต็มเมือง ไม่มีกษัตริย์เพราะกษัตริย์อยู่ที่สยาม ศรีวิชัยขยายตัวออกไปทางนั้นนะ ขยายจากส่วนกลางเสมอ มองน้ำกระเพื่อม มองกระเพื่อมของผิวน้ำมันมีคำตอบหมดเลยนะ ก็ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังกันเนาะใครมีอะไรถามนะ ดู YouTube ช่องช่องเสียงสะท้อนจากอดีตเขาบอกว่า ของชื่อเรียกคนที่อาศัยอยู่ทางใต้ ไม่ใช่ขอมและไม่ใช่เขมร ผมฟังผมฟังเหตุผลแล้วมันไม่ใช่ คือจริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้จริงผมก็เข้าไปท้วงอยู่ตลอดเวลาจนผมไม่ไปไล่กระดานนี้ เออพูดเดี๋ยวก็ไปวนมาตกลงมันจะขอมหรือเขมรเอาแน่ๆสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเราฟัง คือมันชี้ชัดไม่ได้อะ สุดท้ายเราฟังไปเราก็ไม่ได้ข้อสรุปแล้วตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่สรุปไงเขาก็บอกว่าเปิดกว้างๆเพื่อให้คนได้ ค้นหาความจริงต่อเขาก็ตอบผมนะ เออแสดงมึงก็ไม่รู้จริงถ้าเราไม่รู้จริงเรามานำเสนอหรือว่าไม่แนะนำให้คนอื่นเขารู้ ให้เขาไปคิดเองมันก็เป็นเป็นความเชื่อใหม่ ไปเรื่อยๆจริงๆอะขอมอะไม่ว่าจะมาจากทิศไหนขอมที่เขาพูดถึงขอมคือคน คือขอมที่มาจากทางใต้ขอมเนี่ยมันก็แปลว่าผู้ปกครองหรือว่าเจ้าเมืองที่มันมาจากทางใต้หรือทางเหนือถ้าเขาอยู่เหนือเขาจะบอกขอมมันอยู่ทางใต้ ก็ได้ไงเพราะว่ามันขอมคือผู้ปกครองเมือง หรือเจ้าเมืองนะมันไม่ใช่เผ่าพันธุ์และเผ่าพันธุ์ไปไหนหมดนะเขมรยังเหลือรอดมาเลยเนี่ยไอ้ฮุนทรงฮุนเซนยังเหลือมา มอญก็ยังมี เชื้อสายคน ก็มีอ่ะแล้วขอมมันตายหาไปไหนหมดนะก็มันไม่ใช่เผ่าพันธุ์มันไม่ใช่เชื้อชาติ มันเป็นตำแหน่ง ขอมมันคือตำแหน่งเจ้าเมืองผู้ปกครองพวกสยาม เมื่อเรายกเลิกตำแหน่งขอมเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นเจ้าเมืองขอมก็ถูกยกเลิกไปก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่าบันทึกเดิมมันก็จะเขียนไว้อยู่อย่างเงี้ยแต่เราไปแปลว่าคน มึงก็หาความจริงไม่เจอมึงก็จะหาของไม่เจอหาคนของไม่เจอ ถูกไหมเออของคนยิ่งใหญ่กว่าเขมรเยอะเขมรยังรอดออกมาได้เลยแล้วของไปไหนหมดตายหาหมดเหลือแต่ตัวอักษรกับชื่อเรียกเผ่าพันธุ์นั้นมึงบ้าป่ะนี่ คิดให้มันเยอะๆหน่อยนะไอ้พวกนักประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย ต้องมีตัวทางออกดิมึงไม่มีทางออกอ่ะใครจะบ้าตายหมด ถูกไหมมันไม่ใช่มุดดินและตายอยู่ใต้ดินกันหมดรอวันเหมือนอะไรอะจักจั่นนะ โผล่ขึ้นมา หลบเข้าไปสักเจ็ดแปดปีไข่แล้วก็ค่อยขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่สมเหตุสมผลนะ เขาเขาพูดถึงขอมจริง แต่ขอมมันแปลว่าผู้ปกครองเจ้าเมือง ที่เราบอกอ่ะ พอเปลี่ยนเป็นเจ้าเมือง ขอมก็ไม่ได้ใช้ พอเจ้าเมืองเปลี่ยนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เจ้าเมืองก็ไม่ได้ใช้ มันไม่ใช่เผ่าพันธุ์ไง แต่คนพวกนี้มันแยกของไม่ออกมาบอกขอมก็คือเขมร ทีนี้อารยธรรมขอมก็คืออารยธรรมเขมรไงโอ้ยมันเป็นทาสมึงไม่อ่านดีๆผมก็บอกแล้วมันเป็นชนชั้นแรงงานวรรณะชนใช้ใช้แรงงานเป็นผู้รับใช้ มันไม่ใช่วรรณะผู้ปกครองแม้แต่อาณาจักรมันก็ไม่มีประเทศไม่มี แล้วมันจะเป็นเจ้าของอารยธรรมได้ยังไงเออทุกวันนี้มันสร้างเองได้ไหมอ่ะ หรือมันซ่อมเองเป็นไหม เอออย่างเราเนี่ยเกิดมาเราก็ลำเป็นแล้วนะ ถูกไหมเออ เราลูกหลานเราเนี่ยลำกันป๊อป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 เด็กตัวเล็กๆอ่ะน้อยน้อยกันแล้วนะ มันถูกปลูกฝังมาทางสายเลือดอยู่แล้วมวยเมยเราเตะเหมือน ต่างชาติไหมไม่เหมือน เราเหวี่ยงด้วยองศาจุดศูนย์กลางเหวี่ยงอ่ะปุ้งปุ้งเข้าไป ไอ้นั่นเตะยิกกระยักกระยิกกระยักโอ้ยเล่นเจอมวยกระตอแม่งเหมือนก็จะกัดกับหมา ไปสู้สิงโตก็โดนสิงโตแม่งงับหัวขาด นะ เหมือนหมามันกัดกันอ่ะกระโดดยุ้งยุ้งยุ้งขู่กันอยู่เนี่ย แล้วบอกเป็นต้นฉบับตายฮะ นะคือ สุดท้ายแล้วเนี่ย กัมพูชาเนี่ยมันเป็นพวกสยาม นะคนกัมพูชาฟังผมอยู่นะก็รู้ว่าคุณคือพวกพวกสยามนะ แล้วก็ไอ้ ไม่ใช่เขมรเนี่ย ทีนี้เขมรก็ฆ่าพ่อแม่คุณตายหมดไปสองสามล้านคนนั่นนะ วันเกิดวันเกิดคุณพวกคุณน่ะก็เลยแม่งไม่รู้วันเกิดเพราะพ่อแม่ตายหมดหนีสงครามเด็กในยุคนั้นน่ะนะเขาก็เลยไปจัดวันเกิดรวมกัน ไอเด็กที่ไม่รู้วันเกิดก็เกิดวันนั้นวันเดียวกันหมดเหมือนวันเด็กอ่ะรวมกันอยู่วันนั้นน่ะ แต่คนที่ฆ่าพ่อแม่คุณน่ะ เป็นพวกเขมรนะ เพราะกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นพวกสยามมีปกครอง เขมรอยู่อีกทีนึงเป็นชนชั้นผู้ปกครองมีความรู้มีการศึกษาเป็นครูเป็นอะไรพวกนี้แล้วพอ พอ พอเขมรมันกบฏเนี่ยมันก็ฆ่าครูฆ่าคนมีความรู้ก่อน ฆ่าคนละเผ่าพันธุ์ก่อนมันก็ฆ่าพวกนี้หมดฆ่าสยามฆ่าอะไรพวกนี้หมด ก็เหลือก็กลายเป็นมันก็ยึดครองประเทศกัมพูชาและเปลี่ยนชื่อประเทศกัมพูชาเป็นประเทศเขมร ผมดูจากวิกิพีเดียนะลองค้นดูสองครั้งอ่ะ แล้วศาลโลกเขาแล้วแล้วทั่วโลกเขาไม่ยอมรับมันก็ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นกัมพูชา มันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยนะ ถ้าถ้าพูดถึงตอนนี้เขมรยังมีคนอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดล้านคนมั้ง แต่ตอนนั้นที่มันฆ่าไปอ่ะสองสามล้านคนน่ะคนคนกัมพูชาแทบหมดประเทศเลยนะ ทีนี้ เมื่อ คนที่อพยพมาที่บ้านเราส่วนใหญ่เป็นคนกัมพูชานะก็คือพวกสยามนะไม่ใช่พวกเขมรมันจะไม่ทำร้ายพวกเดียวกัน แต่มันจะให้พวกเดียวกันนะช่วยทำร้ายคน กัมพูชานะพวกสยามคนละเผ่าพันธุ์กัน มันถึงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันนะ ทุกวันนี้คนไทยหรือว่านักข่าวไทยยังเข้าใจผิดว่ามันฆ่ากันเอง ถ้าพวกเดียวกันมันคนละพวกกัน เออแค่คำว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยมึงไม่เข้าใจว่าเป็นคนละพวกกัน อย่างคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในวันในลาวันด้าระหว่างเผ่าอะไรมูตูหรืออะไรกับอะไรเผ่านึง นั่นคนละเผ่าพันธุ์กันประเทศนึงมันไม่ใช่มีเผ่าพันธุ์เดียวนี่มันประกอบด้วยหลายๆเผ่าพันธุ์อย่างไทยอย่างสยามนี่ก็มีเป็นร้อยเผ่าพันธุ์นะ ร้อยพ่อพันแม่ ไปเย่ไปเย่ที่จีนมันทึกถึงนะ คือมันมีจากหลายเผ่าพันธุ์นะ ไทยกระไดเนี่ยพวกภาษาไทยไทยนู่นไทยดำไทยลื้อไทยดำไทยอะไรก็แล้วแต่ไทยอิสลามไทยอาหมเนี่ยพวกคนสยามทั้งนั้นนะ ไทยใหญ่ไทย ที่อยู่ตามตะเข็บเนี่ยนี่มันพวกสยามทั้งนั้นพันเมืองเก่ามันของเราทั้งนั้นคนพวกนี้เป็นคนสยามทั้งนั้น ไปสิบสองปันนงปันนานะคนสยามทั้งนั้น เออ พูดภาษาไทยได้อะไรได้เราไม่เคยไปสืบเนี่ย เราไม่เคยเข้าใจความจริงอะนะว่าเรามีเมืองพันเมือง จนต้องให้พูด ต้องมีคนรู้แล้วก็ให้อ้างอิงแล้วก็ชี้อ่ะเขาเรียกว่าวิ่งล่อเป้า <laughs> อย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าวิ่งล่อเป้า วิ่งล่อเป้าให้คนคนอื่นเขาเห็นหลักกระสุนของศัตรูมันอยู่ที่ไหนบางทีตัวเองก็ไม่รอดเดือดร้อนที่ไหนโดนขึ้นลงขึ้นศาลมั่งอะไรมั่งก็ไม่ได้บ่นอะไรก็อยากวิ่งล่อเป้าเอง ก็ไม่เป็นไรไงแลกกับการที่จะได้ความจริงกลับมา ได้ความถูกต้องกลับมาได้ข้อเท็จจริงกลับมาให้เพื่อนๆได้เห็น นะสู้แม่งทุกรูปแบบนั่นแหละ เอาความจริงเข้าสู้อย่างเดียวผม ไม่ได้เอาเงินเอาอะไรไปข่มทำลายหรืออะไรเขานะ เราอยากให้รู้ว่าเออการที่เราเอาความจริงเข้าสู้เนี่ยดูที่ว่ามันจะติดคุกติดตารางไหม เออ ใครจะช่วยหรือไม่ช่วยเราไม่เป็นไรเรายอมเจ็บไงแต่อย่างน้อยคนด้านหลังเราปลอดภัยเพราะเห็นรังกระสุนมาแล้วนี่เห็นจุดจุดที่จะต้องคุณต้อง จุดที่คุณจะต้องไปทำลายมันแล้วหมายถึงคุณเห็นอวิชชาแล้วมันอยู่ตรงไหนคุณก็วิ่งช่วยกันก็แล้วกัน นะไอคนวิ่งรอบเป้าไม่เป็นไรเรานะเสี่ยงหน่อยนะ <laughs> ขำตัวเองกันนะ แต่ก็ทำไงได้มันก็ ไม่งั้นมันก็ความจริงมันไม่เกิด ถ้าความจริงมันไม่เกิดเนี่ยเราก็จะไม่เจอประวัติศาสตร์ชาติไทยเราจะไม่เจอบรรพบุรุษตัวตนคนไทยเราจะหาประวัติศาสตร์ที่แท้จริงที่ถูกต้องของชาติเราไม่ได้ จะหาความภาคภูมิใจในอารยธรรมเราไม่ได้ เออ เราก็ไม่มีทางชนะถ้าเราเราต่อสู้กับศัตรูเราไม่มีทางชนะถ้าไม่มีการเสียสละนะถ้าไม่มีคนเสียสละออกไปล่อเป้าหรือชี้เป้า ยอมตกเป็น อะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีคนเสียสละนะการทำงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจที่เรามีโซเชียลสมัยก่อนไม่มีโซเชียลนะผมต้องไปพบ ไอ้พวกบรรดานักประวัติศาสตร์คนนู้นคนนี้ เสียเงินลงทะเบียนเสียเงินค่ารถค่าลาหอบตำราไปให้มันดูมันไม่รับหรอกไม่ยอมรับความจริง เพราะว่ามันมันไม่เชื่อว่ามันไม่รู้นะมันคิดว่ามันรู้ พอคนมีเจอคนที่เขารู้ความจริงอ่ะมันรับไม่ได้นะ คนพวกนี้มันรับไม่ได้ ก็เลยเนี่ยต้องมานั่งอธิบายไม่ว่าจะเป็น เรื่องพระเครื่องหรือเรื่องประวัติศาสตร์ที่ผมรู้ นะข้อเท็จจริงก็มานั่งคุยกันอยู่อย่างนี้นะ เราก็สัญญาว่าเราก็จะแบ่งปันกันไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวดูความจริงมันจะปรากฏแล้วเดี๋ยวเนี่ยเริ่มเงียบแล้วอย่างน้อยเซียนเริ่มเงียบแล้ว ถูกไหมเริ่มเริ่มระวังตัวขึ้นกลัวคืนพระ นะไม่ไลฟ์ต่อแล้วไงไลฟ์ต่อมันก็ไม่มีทางก็เนื้อถูกพิมพ์ใช้ความเก่าได้ มันชี้จุดเป๊ะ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 อยู่อย่างนั้น มันทำไม่ได้แล้วไงนึกออกไหม คนเขาก็ไม่นี่มันคอมมงคอมเมนต์ปิดหมดแล้วฟีเจอร์ปิดหมด คนด่าแล้วตอนนี้ พอคนเขาเริ่มคิดได้ฉุกคิดได้ไงเหมือนกับประวัติศาสตร์ก็เหมือนกันคนเขาก็เริ่มฉุกคิดได้มันเหตุและผลเหตุและผลจิ๊กซอว์ที่มันหายไปอ่ะ ผมต่อได้แล้วไง จิ๊กซอว์ที่มันหายไปเราต่อให้พวกคุณแล้วนะ ทีนี้ว่าเวลาเราต่อแล้วเนี่ย ใครที่จะไปค้นเจอความจริงอะไรเดี๋ยวมันจะโยงเข้ามาสู่ศูนย์กลางของความรู้ ภาพรวมก็คือ เราเจอสยามแล้วเราเจอประเทศสยามแล้ววันนี้นะ ดีใจแล้วก็เดี๋ยวอารยธรรมมันจะโดนโยงเข้ามาความรู้ การต่อยอดของความรู้มันจะโยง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 เข้ามาเหมือนที่เพื่อนๆรู้เนี่ย พอเราดูพระเป็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพระสมเด็จเป็นพระนู่นพระนี่มันจะโยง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 กันเข้ามา ก็เรียกว่าการต่อยอดความรู้ได้ นะหลายคนที่เคยด่าผมไว้ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมทำให้คุณเรียนรู้เองแล้วก็ไม่ได้เอาพระมาชี้มาจุดมาอะไร ให้คุณฉุกคิดแล้วคุณก็ไปต่อยอดเอา แล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่าในสิ่งที่ผมทำไม่เห็นมึงเอาพระมาชี้มาอะไร มันชี้ไม่ได้พระแต่ละองค์มันไม่เหมือนกันต่อให้เป็นพิมพ์เดียวกัน ทำต่อๆกันมาเนี่ย องค์ต่อองค์องค์ต่อองค์เนี่ย มันก็ไม่มีความเหมือนกันซึ่งจะให้คุณชี้จุดมันก็ได้องค์นั้นองค์เดียวถ้าพระเขาสร้างมา สมมติสี่หมื่นแปดหมื่นสี่พันอ่ะเอามามาอธิบายทีละองค์อ่ะ ผมตายไปแล้วยังอธิบายไม่จบเลยความรู้ยังไม่เกิดมาเลยพวกคุณก็เดินทางมาไม่ได้เลยตกลงแม่งอะไรวะ เฮ้ยไหนองค์ไหนของอาจารย์สมชายเคยไลฟ์สดไปดูที่ไปดู ก็ได้แค่นั้น องค์อื่น ถ้าถ้าไม่เอามาไลฟ์สดองค์อื่นนะไม่รู้ ต่อยอดตัวเองไม่ได้นะ นั่นแหละคือกุศโลบายชนิดหนึ่งที่ผมทำนะยอมโดนด่าว่าไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่เอาพระมาไม่ใช่ผมไม่มีนะผมมีแต่ผมไม่ไม่นั่นเองเพราะถึงตอนนั้นอ่ะความเชื่อมันเต็มพื้นที่ใช่ป่ะต่อให้ผมเอาพระแท้มามาให้คุณดูคุณก็ดูไม่ออก คุณก็ยังไปเชื่อไอ้พวกเซียนพวกที่มันขายยี่สิบสามสิบล้านคุณก็ดูไม่ออกแล้วก็จะบอกโอ๊ยพระแม่งปลอม สมชายแม่งเล่นพระปลอม แล้วไงอ่ะ ก็ทำให้คุณไม่ได้ฉุกคิดไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยดูหน้าพระแม่งก็ปลอมนะ แต่ถ้าพูดอย่างนี้เออเฮียทำไมมันไม่ให้ดูพระมันเป็นกุศโลบายนะ ให้คุณฉุกคิดได้เมื่อคุณฉุกคิดได้เนี่ยคุณก็จะเรียนรู้ในลำดับถัดไปได้แต่ถ้าฉุกคิดไม่ได้มันก็ มันก็มันก็จบตั้งแต่ทีแรกแล้วมันก็ไม่ต้องดูกูก็แค่นั้น จบถูกไหมคุณก็ไม่ต้องได้ความรู้ไปเพราะความรู้มันเลือกคนไง เลือกคนที่สนใจเลือกคนที่อยากจะรู้ ใช่ไหมเออไปอยู่กับเซียนเซียนไม่เคยพูดเรื่องอย่างที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดอะไรของมึงแม่งจริงอะไรของมึงตัดต่อตัดไม่ได้ตัดได้ไงหน้าคว่ำหน้า แล้วเมื่อมึงรู้ได้ไงสู่รู้สู่รู้ ใช่ไหมมันก็ไม่ฟังแล้วนะนักประวัติศาสตร์ก็เหมือนกันมันก็ไม่ฟังแล้ว โอเคหนึ่งชั่วโมงกับสิบสองนาที นะครับก็มีคำถามไหมเนี่ยผมพยายามดูคำถามเพื่อนๆอยู่นะช่วยๆกันคุยเราจะได้เออมีเพื่อนคุยกัน แต่ไม่มีใครชวนผมคุยแล้วนะโอเคแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวโอกาสหน้านะมีอะไรก็ เราก็มาเจอกันใหม่ ถ้าถ้าไม่อะไรก็เสาร์อาทิตย์เราเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ควรจะพูดก็ผมก็จะแจ้งให้เพื่อนๆทราบล่วงหน้า นะครับโอเคคืนนี้ก็รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆก็ขอลาเพื่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมรับฟังรับชมกัน หวังว่าจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อย นะครับก็คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ